Yeah, you can plan.
FC ถ่ายรูปคู่กับรูปน้องค่ะ
<laughs>
มาเรียนน้องครับ มา
อันนี้คือรูปของอุ๋งอิง make video, right?
No, I
Oh, take a photo. Yeah, you can make video or short short.
saw this already. I sent this all the photos.
Yeah, I would like to make short 30 second.
I will send you the photo.
สวัสดีค่ะนางกุลาพากินพาเที่ยว มาชมบ้านน้อง
<laughs>
Thank you when to start.
โอเคโอ้ยโอ้ยไงเนี่ยโอ้ยไงเจ็บขา
Just too early.
โอเค
I do like this.
อืม สวัสดีค่ะนางกุลาพากินพาเที่ยววันนี้มาชมบ้านน้องอุ๋งอิงนะคะ อันนี้คือภาพของน้องอุ๋งอิงนะคะโอ้ชูแคมราโอเวอร์เด <laughs> สวยมากค่ะ น้องอายุยังน้อยแต่ประสบความสำเร็จ ก็ชื่นชมยินดีกับน้องนะคะ โอ้ยอย่าไปถ่ายเอาหมองในศอกเลย ถ่ายหมองแจงๆเนี่ยโอเค เชิญชมเลยจ้า
Okay.
ผู้เลนเหรอเจ้านะสาวเงียบ
แต่ใจดี
มีห้องอ้อมบ้านเลยโอ้ยอ่อนซ่อนทงนะเป็นแต่สดชื่นไม่อยู่ในกลุ่มแบบนี้
อยู่นี่กันทรลักษ์เลยบอกคะ
อยู่กันทรลักษ์อันสวนทุเรียนอยู่หลังปั๊มปตท
สวนทุเรียนหลังปั๊ม
หลังปั๊มปตทหนองน้ำอ้อม
อ๋อน้ำออก
แต่ว่าบ้านอยู่บ้านอยู่เลาะโรงเรียนกลว
ค่ะ
บ้านเลื่อนไทย
ค่ะ
อยู่เลาะโรงเรียน ก็มีแต่ยายล่ะอยู่ เพราะว่าตาก็เสีย ปี 64มีแต่ยายกับหมาโขงหนึ่งอยู่
ค่ะ
<laughs> จังว่าต้องมาเยี่ยมเราเรา80กว่าแล้วยาย
ค่ะ
I would like to ทำบุญ
ทำบุญ
แต่ละใหม่เป็นอยู่ใส่
เนี่ยค่ะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ FC น้องอุ๋งอิงนะคะ
หายปวดหายโรคหายภัยให้หายเป็นปกติใกล้เคียงปกติที่สุดขอให้ชนะคดีความทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จสาธุสาธุสาธุ
ค่ะ <laughs>
ทีนี้
ชื่อนามสกุลแล้วก็ยืนเขียนได้ไหมคะ ตรงนี้ก็ได้อันนั้นแล้วก็จำนวนเงินด้วยค่ะ
ค่ะเขียนนี่เลยสิ
ค่ะ
เขียนได้ยังแน่ก่อน
ค่ะ แล้วก็จำนวน
ร่วมทำบุญ
ค่ะ ก็กรรมการอยู่วัดก็สิเอ่ยรายชื่อเรานำนะคะ
<laughs> บ่มีผู้ใดมาได้ยินดอกอยู่เลย <laughs> นึกกันนี่ แค่นี้ตัว
ค่ะ แม่นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
Drink water ไหม เอา I make the trip นิดหน่อย Yes, drink water ก่อน
ขากลับสิกลับง่ายเด้อค่ะ ออกทางนี้ง่ายแฮง
โอ้ย อัน
แฮงไปกันทรลักษ์
แนวเห็นบ่เคยเข้ามา เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะ ขนาดเป็นคนกันทรลักษ์ก็ได้
ค่ะ
ก็เห็นว่า อันว่าฮู้แต่ว่าอยู่บ้านหนองคูหมู่ 4 ก็เขาเขียนป้ายว่าบ้านหนองคู มาวัดหนองคู <laughs> เขามาเลยแล้วบ่เคยมาเนาะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นบ้านส่วยหรือบ้านลาว
บ้านลาวค่ะ
นี่เข้าใจว่าแถวนี้อันบ้านโพนค้อนี่เป็นบ้านส่วยนั่นเอง
อ๋อ โพนค้อเป็นเยอ เป็นเยอ
ศรีสะเกษหลายชนเผ่าเนาะ
ค่ะ หมู่บ้านใกล้กันแต่เว้าบ่คือกัน อันนี้เป็นบ้านลาวค่ะ
เนี่ย
เอาอีกบ่คะ
เดี๋ยวกิน กินให้มันหมด I want to take picture with the dog.
Then you have to give me your camera.
โอ้ย คุณนอนเจ้า มีเวลา
I left my camera in
มีเวลา ความจริงว่าสิเข้าสวนทุเรียนอยู่นี่ แต่ว่าเมื่อยแล้ว
ดุกดิกออกกล้องเลย
แล้ว
ดุกดิกออกกล้อง
แล้ว
ทักทาย FC
อยู่บ้านนี่กันมีปูปลากันใหญ่ ย่ามหิวน้ำลายย่อยย่อย
แต่สิบ่แม่นพันธุ์เดียวกันครับผม
แม่หนาหมูตู้แต่ว่ามันกัดหู
น้ำมูตุ
กัดหูมาก มันตัวใหญ่กว่านี้ตัวสูงฮะ Finish.
No, you turn back.
อันนี้ลูกมานี่ มานี่
ดุกดิก
ดุกดิก ดุกดิก ดุกดิก อ่ะ ดุกดิก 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 อ่ะ ดุกดิก ดุกดิก
ฟันกำลัง
Not so old, no?
ฮะ
Not so old, that one.
No ยังอยู่ Baby dog kitten อุ้ย มันเหลืองเสื่องตาหน่อยใส่
5-6 เดือน
เท่าใดก่อน 5 เดือนเนาะ
ค่ะ
นี่เลยนะ โอ้ยตัวเธอตัวนี้ ว่าเป็นตัวแม่ เฮ้ยมาใกล้ๆหน่อย เออนั่น มาใกล้แล้ว มาใกล้แล้วมาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว อาบน้ำเองบ่นี่
อาบให้
อาบให้อาบให้ค่ะ
อาบเอง
อาบเอง
หมายถึง
อยู่พุ่นเอาไปอาบร้านเพราะว่ามันตัวใหญ่
ครับ
อืม
ไปอาบอันแถวหนองยาลาด
ค่ะ
มันก็ยังบ่เกลี้ยงลางเทื่อถ้าอาบอยู่ขอนแก่นน่ะจั่งเกลี้ยงอาบอยู่บ้านไผ่เกลี้ยง
บ่ ค่ะ
อุ้ยหยอกเก่งเลยยังแต่เว้าบ่ได้เนาะ แต่เว้าบ่ได้หูนี่บ่ได้ตัดเลยหูกลางหูเติง <laughs> กินขนมมาเลียมือเลยนะ
แขวแขวกำลังขึ้น
เออ
กำลังคันแขว
เพิ่นมักประเทศไทยบ่ค่ะ
น่ารัก โอ้ยแล้วมังแล้วอยากมาอยู่พุ่นแหล้ว
บ่ แต่ว่าบ้าน
แต่ว่าอันบ้านอยู่พุ่นก็มีโลลูกชายเดียวบ่มีไผเฝ้าบ้านบ้านสามหลังบ่มีไผอยู่ไปอยู่นอร์เวย์ก็ต้องขับรถข้ามประเทศมา
เรา ค่ะ อืม
อันยามตอนนี้น่าจะเข้าหน้าหนาวก็ต้องมาเปิด ฮีตเตอร์ เปิดฮีตเตอร์ให้บ้านมันอุ่น
ค่ะ
แต่สั่นท่อน้ำท่อหยังมันจะแตกเบิดเพราะว่ามันจะเป็นน้ำแข็งเป็นหิมะ
อืม
อันไปซื้อบ้านใหม่อันอยู่อันเมืองแม่นี่ไปอยู่นั่น ว่าเมียมักปลูกนั่นอันนี้ไปปลูกมาแบบเขาจะมีป่าใหม่เป็นของเจ้าของเองนำนั่นนะ
ค่ะ
หยอกใหญ่เลยหยอกใหญ่เลย take picture หน่อย
Yeah. Oh.
ถูกแล้ว <laughs> อยากเว้าลาวไปเรียนนั่นภาษาไทยอยู่อั่นเกาะลันตา
อยากเว้าลาว
ตั้งคอร์สหนึ่งพุ่น <laughs> แต่เว้าได้เท่านี้ล่ะ
<laughs>
เอ๊ แต่ปีโป้บิ๊กเมาส์เนาะ ไม่มีเพื่อนเล่นนะสิไม่มีเพื่อนเล่นนะดิ แขวกำลังออก
ค่ะ
ครับ กำลังคัน
Jump jump up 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 jump up. <laughs> ไป make video I make him jump up เร็ว
Yeah. Starting now.
อ่ะอ่ะอ่ะ jump up jump up ซื้อหยังก่อน
ดุกดิก
ดุกดิกค่ะ
ดุกดิกดุกดิก jump up ลูก jump up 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 กระโดดบ่ขึ้นดอกอ้วน
มีขนม ล่อ
เออขึ้นเว้ย
โดนแล้ว
<laughs> ขึ้นเว้ย เฮ้ย น่ารักเล่นกับหมาอยู่บ้านหมาเป็นเศร้าตัว
ค่ะ
น้องสาวเลี้ยง ทั้งหมาทั้งแมว อันมาสวนอาทิตย์บางหันก็เขาเอาอันแมวไปปล่อยไว้หน้าสวนทุเรียนก็เด้ลูกชายเก็บไปเลี้ยง <laughs> ไปให้พวกน้าๆเขาเลี้ยง
ค่ะ
เอออ่ะพอแล้วอ้าวติดใจ ติดใจ
บ่ได้เล่นก็ม่วน
จะกินมื้อ
กดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋
เออออนซอนทุ่งนาเนี่ยเนาะ
ง
ย่างไปถ่ายรูปดูธรรมชาติ
เออเขาออนซอน
ช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
อยู่บ้านเขากับ
ถ่ายรูปเขาถ่าย
ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำด้วยค่ะ
ทุ่งเขาสาลี่แต่ว่าหน้านี่เขาตัดเบิดแล้วล่ะก็สิเป็นทุ่งสีทอง
พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เป็นธรรมชาติบ้านเฮาเรา
แม่น